Google เริ่มเทรนด์ใหม่ เลิกใช้สไลด์แล้วมาใช้วิดีโอในการสื่อสารในองค์กรแทน กับสมาชิกใหม่ของ Google Workspace ที่ชื่อว่า GoogleVids คอนเซปต์ง่ายๆของเขาแทนที่เราจะทำสไลด์เพื่อการสื่อสารส่งเป็น Google Doc ให้เพื่อนร่วมงาน คนก็ไม่อยากอ่านบางทีมันก็ยาวไปจนมันน่าเบื่อ ไหนๆ Google ก็มี Gemini ของเขาเองแล้ว use case ที่เขาบอกก็คือทำวิดีโอ pitch ให้ผู้บริหาร ทำวิดีโอ pitch ให้ลูกค้า ทำวิดีโออัปเดตกันในทีม หรือแม้แต่ทำวิดีโอ training สอนกันในองค์กร ก็สามารถใช้ Google Vids ได้อย่างง่ายๆ วิธีการใช้งานของเขาคือเข้ามาปุ๊บ เราพิมพ์ prompt ไปเลยครับ บอกไปเลยว่าเราอยากจะทำอะไร เช่น ช่วยทำ recap วิดีโอ สองพันยี่สิบสี่ Google Cloud Event ให้หน่อย โดยหยิบจากไฟล์ Google Doc นี้มานะ step ถัดไปครับ เขาจะให้เรารีวิว outline ของเขา โครง storyboard ของเขา เขาจะบอกเลยว่าแต่ละหน้าเนี่ย layout มันจะเป็นแบบไหนบ้าง จะวางวิดีโอซ้ายขวา แล้ววิดีโอ outline ในแต่ละหน้าจะเป็นแบบไหนบ้าง เราสามารถ revise แก้ได้ หลังจากนั้น step ที่ สาม เขาจะให้เราเลือกธีมครับ อ่ามีเลือกธีมคล้ายๆ Canva เลยเนาะ มาแล้วครับ Gemini จะสร้างวิดีโอชิ้นนี้ขึ้นมาให้ ด้านล่างก็จะเหมือนแอปตัดต่อวิดีโอทั่วไปเลย เราสามารถกด play แล้วลองดูได้เลยเนาะเขาพูดไว้ด้วยนะว่าเขาจะเลือกวิดีโอ insert ที่เกี่ยวข้องมาให้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเลือกมาได้ตรงมากน้อยแค่ไหน หลังจากนั้น step ถัดไปเขียนสคริปต์ครับ เขามีให้เราเลือกอยู่สอง option หนึ่งคือเราจะอัดวิดีโอเองก็ได้ แบบนี้เลยอัดวิดีโอเองก็ได้ แล้วหยิบวิดีโอนั้นเข้าไปใส่ในสไลด์ หรือเราจะเขียนสคริปต์แล้วเราเลือก text to speech ด้วย เอ ไอ ของเขา เลือกเสียงเลือกภาษา มันก็ขึ้นมาเป็น speech ให้เราใช้ในการ voice over ในวิดีโอนี้ได้ต่อไปเรายังสามารถเลือกเนี่ย media ต่างๆ จาก Google Drive เองก็ได้นะ เข้ามาโยนใส่ template ที่เขาสร้างมา ยู เอ็กซ์ Canva ชัดๆ ซึ่ง GoogleSlides ก็ไม่ทำแบบนี้ด้วยทำสักทีเถอะ step สุดท้ายของเขามันเป็น Google Workspace เนาะซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีสต็อกของ media มาให้ด้วยนะ วิดีโอ Stock Image Web Image Music Sound Effect พวกเนี้ยไม่รู้ว่าใช้ เอ ไอ Gen หรือมีสต็อกของเขาเอง step สุดท้ายมันเป็น collaboration tool เนาะดังนั้นมันสามารถ edit วิดีโอร่วมกับเพื่อนได้ ลากเพื่อนๆเข้ามาจะคอมเมนต์ด้วยกันก็ได้ว่าแก้ตรงจุดไหนบ้าง หรือจะช่วยกันแก้เลยก็ได้ จะกด play เพื่อดูเลยก็ได้ Google Vids น่าสนใจขนาดนี้มาเพื่อตี Canva หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ด้วยคอนเซปต์ที่เขาเขียนไว้เขามา challenge communication way ในองค์กรแน่นอน แทนที่เราจะส่งสไลด์กัน แทนที่เราจะดู Google Doc กัน เราสื่อสารผ่านการทำคลิปง่ายๆด้วย เอ ไอ อัดหน้าตัวเองเข้าไปทำให้การสื่อสารมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาทดลองในกลุ่ม Alpha แล้วบอกว่า feedback ที่ได้มาน่าสนใจมากที่คนส่วนใหญ่ทำคลิปไม่เกิน สาม นาทีแถม feedback ก็ดีมากเพราะเป็นการนำเสนอโดยการเห็นหน้าไปด้วย ใช้เวลาไม่นานในการสื่อสาร เขาบอกจะปล่อยตอนซัมเมอร์น่าจะเป็นเดือน June ถึงเดือน September เนาะ ซึ่งจากหน้าเว็บไซต์ของเขาคนที่ใช้ Google Workspace ที่มีแพ็กเกจ Gemini เข้ามาด้วย น่าจะใช้งานได้แน่นอน ส่วนใครอยาก test ก่อนไปลองกด Google Workspace Lab กันได้เผื่อเขาจะ invite มาให้เราลอง test ถ้าแนวคิดของ Google นี้สำเร็จแล้วกลายเป็นวิธีการสื่อสารใหม่ในองค์กร เราจะทำวิดีโอด้วย เอ ไอ แล้วใช้ในการสื่อสารแทน ไปรอดูว่า Google Vids จะ success ไหมหรือจะกลายไปอยู่ในสุสานแอปของ Google อีกที รอใช้ GoogleVids ในการทำงานกันดีกว่าครับ